เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งแล้วกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับผมคลิปนี้เราก็จะมาทำการ รีวิวตัวละครตัวฟรีตัวละครตัวหนึ่งที่ได้รับการเปลี่ยนร่างและ EZA พร้อมกันทั้ง2เซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ Japan และเซิร์ฟเวอร์ GB เนี่ยได้เพิ่มอีเวนต์อันเนี้ยเข้ามาพร้อมกันซึ่งถือว่าพิเศษและดีมากนะครับผม มันจะเข้ามาในช่วงอีเวนต์ฮาโลวีนมันก็เลยจัดเลยทั้ง2เซิร์ฟเข้าพร้อมกันไปเลย ไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์ไหนรอหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนได้ก่อนหรืออะไร ก็คือไปคูฮังฟ้าตัวสไตล์นั่นเองนะแม่เป็นตัวสีฟ้าตามตัวโดคังเฟสซะด้วยนะตัวแม่งสีฟ้าเหมือนกันเลย ทีนี้ก็ต้องมาลองดูกันเลยครับว่าระหว่างตัวฟรีตัวนี้ที่ได้ทำการ EZA แล้วเปลี่ยนร่างมาใหม่ล่าสุดเนี่ยกับตัวโดคังเฟสตัวกาชาตัวเก่า ตัวไหนมันจะดีกว่า <laughs> ต้องมีการเปรียบเทียบแน่ๆเพราะมันทุกอย่างมันดูคล้ายกันนะเลยสามารถเปรียบเทียบกันได้นะเพราะว่าต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็นตัวฟรีก็ตาม แต่ว่าตัวฟรีสมัยเนี้ยมันเก่งขึ้นเท่าตัวกาชาอะไรก็ว่าได้ไงก็เลยต้องมาลองดูว่าเล่นจริงเป็นยังไง ก็มาเริ่มดูความสามารถกันเลยดีกว่านะเริ่มจากผู้นำนะครับนำให้กับสีฟ้าและสีแดงคลิกบวก3ทุกอย่างบวก 70% ก็เฉยๆนะครับ พอนำได้บ้างแหละนิดหน่อย ส่วนท่าไม้ตายนะครับ หลังจาก EZA ขึ้นมาแล้วก็คือจะทำการ lower ATK defense ฝ่ายตรงข้ามได้ แค่นี้เลยนะครับ แค่ debuff ATK defense แล้วจบนะซึ่งตรงนี้ก็เป็น เหมือนว่ามันจะเอามา combo กับดาบูล่าตัวฟรีฮาโลวีนปีนี้ เพราะว่าดาบูล่าต้องการให้ศัตรูโดน debuff ทั้ง 2 อย่างไงโดน debuff ทั้ง ATK Defense น่ะซึ่งไปคูฮังสามารถช่วยดาบูล่าได้ แล้วบวกกับว่าไม่เป็นตัวละครที่มันตรงตามเนื้อเรื่องด้วยไง อย่างดาบูล่าเนี่ยจำเป็นต้องมีไปคูฮังมาคอยช่วยเพื่อเก่งเต็มที่ แล้วไปคูฮังเนี่ยก็คือพอดีแบบพอเหมาะพอเจาะเป๊ะๆทั้งเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายแล้วก็เงื่อนไขตัวละครด้วย ผมเลยคิดว่าเขาเอามาพร้อมกัน2เซิร์ฟก็เพราะว่ามันมีอีเวนต์ฮาโลวีนดาบูล่าที่มันเข้ามา มันเลยทำให้แบบว่าตัวของเซิร์ฟเวอร์ GB อ่ะได้ไปคูฮัง EZA ตามไปด้วยนะครับผม จริงๆก็ถือก็เป็นเอฟเฟกต์ไม้ตายที่ไม่ได้ดูดีเท่าไหร่นะก็เป็นแบบสาย debuff ปกติเฉยๆไม่ได้มีอะไรพิเศษมากก็ข้ามไปได้นะครับ ส่วนเรื่องของความสามารถ passive ของไปคูฮังของเรานะฮะจะมี ATK Defense มาให้เลยตั้งต้น 140% นะครับ แล้วก็จะบวก ATK Defense ทีละ 20%นะต่อจำนวนการโจมตีที่ทำได้ บวกสูงสุดถึง 60% ก็คือตีให้ได้ครบ 3 ครั้งถึงเก่งเต็มที่นั่นเองนะครับ ส่วนความสามารถต่อไปเป็นความสามารถในการ support เพื่อนนะครับ จะ sup เพื่อน ATK Defense บวก 20% นะฮะแล้วก็ส่วนความสามารถต่อไปนะฮะจะเป็นการ support เพิ่มนะครับคีบวก 1 พร้อมกับ ATK Defense บวก 10% นะครับให้กับเพื่อนของเรา แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีเลือดที่ 80% หรือมากกว่าเนี่ย ไปคูฮังจะมีโอกาสในการโจมตี critical 50% นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนทั้งหมดใน turn ของเรา turn นั้นเป็นตัวละครฝ่ายตัวดีทั้งหมดเลยนะสรุปก็คือไอ้ passive ตรงนี้เนี่ยเป็น passive ที่ว่าเล่นกับตอนที่เรามีตัวละครตัวดีใน turn นะครับต้องเล่นในทีมตัวดีถึงได้ passive พวกนี้ไปก็คือ passive ในการ support เพิ่มเติมให้มัน sup เก่งขึ้น sup ดีขึ้นแล้วก็มีโอกาสในการตี critical ที่มากขึ้น 50% แต่โอกาสในการ cri เนี่ยนอกจากว่าเราต้องมีเลือดที่ 80% หรือมากกว่าเนี่ยเราก็ต้องมีตัวละครฝ่ายตัวดีทั้งหมดอยู่ใน turn ด้วยนะถึงสามารถนับ passive อันนี้จริงๆก็เป็น passive ที่ดีนะโอกาส cri 50% แต่เงื่อนไขมันยากที่ว่าต้องเลือดที่ 80% หรือมากกว่า ส่วนใหญ่เล่นจริงแล้วก็น่าจะเสียเลือดกันไม่ใช่น้อยอยู่แล้วก็คือน่าจะ มีโอกาสได้ใช้งานบ้าง passive ในการ cri เนี่ยถึงสามารถทำได้บ้างก็จริงแหละแต่ว่ามันก็คงไม่ได้ทำได้บ่อยมากแต่ก็ไม่ได้แย่ผมว่าไม่ได้แย่ถือว่ากลางๆนะตรงนี้นะอาจจะทำได้ไม่บ่อยแต่ก็ทำได้ไม่ยากอะไรอย่างเงี้ยกลางๆอ่ะรู้สึก อธิบายไม่ถูกอ่ะมันดูแบบเป็น passive กลางๆจะดีก็ไม่ดีจะแย่ก็ไม่ได้แย่อะไรเลยอ่ะประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ความสามารถต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าไปคูฮังเจอศัตรูฝ่ายตัวร้ายเนี่ย ไปคูฮังจะสามารถ debuff ATK Defense ศัตรูทั้งหมดลบไปเลย 20% แล้วก็มีโอกาส high chance ในการโจมตีศัตรูและศัตรูติด stun ได้นั่นเองนะครับผมเอาง่ายๆคือเวลาเจอตัวร้ายเมื่อไหร่ก็คือมันจะเก่งขึ้นในด้านทำ effect debuff สถานะต่างๆทั้งการ debuff ATK Defense แล้วก็การ stun ศัตรูได้แต่ stun เนี่ย stun แค่ภายใน turn นะครับไม่ stun แค่แบบว่าเป็นเวลา1 turn หรือ2 turn หรืออะไรอย่างเช่นพอเราตี stun เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ติดแค่ภายใน turn พอเริ่ม turn ใหม่ศัตรูก็หาย stun แล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ยมันก็เป็นการ stun ที่แบบว่าไม่ได้มี Impact อะไรต่อการเล่นเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าช่วยได้ในช่วงระยะเวลาใน turn ของมันเองนะก็โอเคอยู่นะครับผม ก็ใช้ได้นะดูทรงก็เป็นอีกตัวฟรีที่ใช้ได้แต่ผมว่าตัวฟรีสไตล์ตัวอื่นอะ อย่าง ไม่รู้อ่ะต้องลองเล่นนะแต่ผมคิดว่าอย่างฟรีเซอร์ที่ผมทำคลิปไปวันก่อนไอ้ฟรีเซอร์เหลืองหุ่นอ่ะนั้นผมว่าอาจจะดีกว่าปะ ไม่รู้นะ ต้องมาลองเล่นกันสำหรับไปคูฮังตัวนี้นะครับผมก็อัพกระดานมาเป็นทางสายเบิ้ลนำนะครับเบิ้ล20เพราะว่า อยากให้มันได้เป็นสาย debuff แบบเต็มรูปแบบไปเลยแล้วก็ตัวมันเองมี critical อยู่แล้วแล้วก็ผมอัพเพิ่มเติมจาก skill off เนี่ยใส่เป็นหลบมาให้มันเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มีหลบอะไรเลยนะฮะมันมีแค่การ debuff แล้วก็การ support แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าพลังป้องกันจะเยอะขนาดไหนพลังโจมตีจะเยอะขนาดไหนอย่างนั้นผมก็เลยใส่หลบเพิ่มไปเลยเป็นหลบเวล11ในโอกาสหลบ 11% นั่นเองแล้วก็คีเวล8น้อยหน่อยแต่ก็มีบ้างนะครับผม ส่วนลิงก์ก็อัพมานะฮะไม่ใช่ไม่อัพประมาณลิงก์เวล3เวล4แล้วก็เวล5ประมาณนี้นะครับผมส่วนทีมนะครับไปคูฮังตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่มาจากซีรีส์มั้งจากอนิเมะอะไรสักอย่างอะไรงั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ติดนะ cat Movie Hero เหมือนกับไปคูฮังตัวกาชาซึ่งตรงเนี้ยเป็นหนึ่งสิ่งที่แบบว่าผมเสียดายมากนะมันเลยจะดูแบบไม่ได้เก่งเท่าตัวกาชาตรงนี้แหละส่วนหนึ่งเลยก็คือไม่ได้ติดใน cat Movie Hero ก็มีแค่5 cat เท่านั้นประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพามาเล่นในทีมของ Alter World Warrior แหละเป็นทีมที่เล่นกับ d ดบูล่าได้นะเพื่อเอามาทำ passive combo คู่กันดูซิว่าจะเป็นยังไงเอามาเผื่อช่วย sup ในทีมด้วยนะทีมนี้ก็ขาดตัว sup ให้รู้กันนะครับ เอาละครับเราจะมาเล่นกันในด่านเกมยาวนะครับกับด่านของเซลซาก้าในอีเวนต์ Infinite Dragon Ball History นะครับผมไม่ได้ลงด่านนี้มาโคตรนาน ปกติเวลาทำคลิป test ตัวละครอะไรอ่ะจะไปลงที่ด่าน Red Zone ได้เดี๋ยวนี้นะไป Red Zone ไป Legend โกคูเบต้าส่วนใหญ่ SBR เนี่ยก็ลงบ้างแต่ว่าด่านเนี้ยไม่ได้ลงเลยเพราะว่า ด้วยความที่ว่าด่านมันก็ไม่ได้ถึกเท่าไหร่เนาะมันเป็นด่านที่ไม่ได้ถึกเท่าด่าน Fighting Legend โกคูเบต้ามันเลยแบบว่าอาจจะเห็นผลได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าก็มาลองดูแล้วกันนะแต่จริงผมว่าตัวไปโคฮังตัวฟรีนี่ก็ไอความสามารถในด้านการ debuff ของมันอะเมื่อเจอตัวละครตัวร้ายอะมันเป็นการ debuff อัตโนมัติเลยไง ก็คล้ายๆกับพวก passive โกเอต้า4อะเวลาเจอตัวร้ายมันจะแบบ auto debuff ไปเลยอะซึ่งถือว่าเป็น passive ที่ดีเวลาลงใน SBR นะเลยคิดว่าไป SBR อาจจะดีกว่ามั้ง นั่นแหละ คิดว่าไป SBR น่าจะดูเทพกว่าดูใช้งานได้ดีกว่าเพราะมี stun ด้วย ตัวมันเป็นตัวละครสร้างความเสียหายด้านการทำ debuff ศัตรูอะ stun debuff อะไรเงี้ยงั้น SBR น่าจะ work แต่ว่าอันนี้มาเล่นในด่านเกมยาวนะครับผมดูว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอเค เหมือนว่าจะมีข้อเสียด้านลิงก์นี่แหละส่วนหนึ่งเลยผมว่านะ ด้วยความที่ว่าเป็นไปคูฮังนะครับไปคูฮังก็คือไปคูฮังคือ link skill มันจะแยกกับเพื่อนมากอะ ขนาดตัวกาชายังลิงก์กับเพื่อนได้ยากเลยแล้วเนี่ยเป็นตัวฟรีด้วยอ่ะมันจะไม่มีลิงก์ Fierce Battle ที่เป็นลิงก์3วันประจำบ้านไงไม่มีลิงก์ Fierce Battle แล้วก็จะเป็นลิงก์2ลิงก์ที่มาจากด่าน Strike เขาเป็นตัวละครจากด่าน Strike ไงมันจะถูกบังคับยัดเยียดลิงก์นี้มาเลยอ่ะลิงก์ Super Strike เข้ามามันเลยยิ่งหาเพื่อนมาแชร์ลิงก์ยากกว่าเดิมไปอีก ผมพูดได้เลยว่าไปคูฮังเนี่ยเป็นตัวละครที่มี link skill แชร์กับเพื่อนได้ยากเหมือนกันนะ damage 1,700,000นะครับ ไม้ตายสวยเนี่ย Hyper Tornado หมุนติ้วเลยพายุหมุนโอเค อย่างน้อยไม้ตายมันก็สวยวะ <laughs> ไม้ตายมีการพุ่งไปเตะพุ่งไปต่อยก่อนโอ้โหดูไม้ตาย180,000เลยเหรอ โดนไม้ตายเซลล์180,000ฮะ โดนหนักเหมือนกันนะเนี่ยคือถึงแม้ว่าคุณอาจจะมีความสามารถที่เก่งอะ passive skill ที่ดีที่เวอร์ที่มัน overpower อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่า link skill มันแย่มันก็แย่ตามไปด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าแย่ที่สุดก็คือมี link skill ที่โคตรดีแต่กลายนะว่า passive แม่งกากอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้ตัวละครนั้นน่ะอ่อนตามไปด้วยดังนั้นไปคูฮังเนี่ยเป็นตัวละครที่ว่าลิงแย่แต่ passive โอเค passive ดีอยู่เหมือนกันไม่แย่นะครับ มันเลยจะอาจจะดูเฉยๆเท่าไหร่ถ้าตัวนี้ผมว่าดูเฉยๆนะเป็นตัวฟรีที่ดูเฉยๆอะ เนื่องจากลิงก์มันแย่หน่อย แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังสามารถ support ทีมได้ก็ใช้ได้อยู่นะครับเป็นด้านทางสาย debuff นะ แต่ว่าอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจเพราะว่ามันต้องเก็บ passive ไปก่อนไงถึงค่อยตีแรงแล้วถึกเต็มที่อ่ะเมื่อกี้เราตีไปแล้วกี่ครั้งนะตี1ครั้งเนาะไม่ได้มีการเบิ้ลมาให้ก็เหลือแค่การตี2ครั้ง defense 140,000ตั้งต้นนะครับถือว่าเฉยๆไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันมาฮะ เก็บไม้ตายให้ได้ก่อนประเด็นอันดับแรกคือต้องเก็บไม้ตายให้ได้ครับ คือคุณต้องกินบอลประมาณ5ลูกเพื่อเอาไม้ตายให้ไปคูฮังซึ่งแม่ง กินเยอะเอาเรื่องเลยอะ ต้องหาตัวช่วยมาคอยช่วยเรื่องลิงก์กับเรื่องซับให้มันได้คีง่ายหน่อยนะผมว่านะ ถ้าเป็น turn อะไรอย่างเงี้ยจะแย่หน่อยมันจะแบบว่าขาดเรื่องลูกแก้วนี่คือจบเลย อดได้ไม้ตายนี่จบเลยฮะ2.1 ล้านแล้วนะ ใช้ได้ยังเก็บ passive ไม่เต็มไปหมุนติ้ว 1.5 ล้านไม่เบิ้ลว่ะ โอเคเริ่มโอเคแล้วผมว่าเริ่มโอเคอยู่ มันต้องเปิดต้องบิวความสามารถมาก่อน ถ้าบิวเต็มก็น่าตีไม้ตายมาหลัก3 ล้านได้ถึงหรือเปล่าวะ ผมว่าถ้ามันถึง3 ล้านได้นะถือว่าเยี่ยมแล้วนะ คืออาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับมันก็กลางๆอ่ะ เพราะว่าหลักๆก็คือมันเป็นตัวละครทางด้านการใส่ sup ตัวฟรีนะใส่ sup ใส่ debuff อะไรอย่างเงี้ยช่วยสร้างความเสียหายด้านการ ทางเทคนิค stun ได้ lower ATK defense ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ support ก็ได้ด้วยก็โอเค คิดว่าก็โอเคอยู่ผมมองว่าไปคูฮังตัวฟรีด่านสไตล์ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เอามาเล่นแทนไปคูฮังฟ้าตัวกาช้าเลยนะ เผื่อใครแบบว่าเผื่อใครไม่มีไปคูฮังฟ้าเนี่ยก็ใช้ไปคูฮังฟ้าตัวฟรีเนี่ยเอามาเล่นแทนได้เลย มันจะไม่เหมือนกันก็ที่ว่ามันไม่ได้มี skill active ในด้านการข้าม turn เหมือนไปคูฮังฟ้าตัวกาชาแล้วก็ด้านการหลบเนี่ยจะไม่มีแต่ว่าด้านการ sup เนี่ยมีเหมือนกัน sup เท่ากันนะฮะ sup 30% เท่ากัน อย่างไปคูฮังตัวกาชาต้องเก็บบอลเพื่อ sup แต่ว่าตัวฟรีเนี่ยมัน sup มาให้เลยซึ่งถือว่าดีมากนะครับมัน sup มาให้แบบถาวรเลยนะแล้วก็มี debuff มันก็ พอเทียบได้นะแต่ภาพรวมอะผมว่า ด้วยความที่ว่าตัวกาชามีเรื่องของการหลบมาให้อะการหลบกับการข้าม turn เนี่ยเป็น2สิ่งที่แบบว่าแม่งสำคัญเป็นความสามารถที่ดีมากของเกมนี้เกม Dokkanbattle เนี่ยก็เลยมองว่าตัวกาชาก็ยังดีกว่าแต่ว่า ด้าน damage ด้านป้องกันนี่ก็ไม่เลวของตัวฟรีนะของตัวฟรีไม่เลวคุณดูดิ 190,000 defense แล้วอะเอาเรื่องนะฮะ2ลิงก์ทำงาน 190,000 defense แล้วนะเนี่ยโอ้ เก็บ passive ไม่เต็มนะครับยังขาดการตีแค่1ครั้งเท่านั้นถึงเต็ม passive ดังนั้นเนี่ย เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ ไม่ใช่ไม่เอาเรื่องนะเอาเรื่องอยู่นะ ผมไม่น่าอัพเบิลนำสุดเลยว่าน่าจะเผื่อ critical บ้างนะให้มันตี cri ได้หน่อย เพราะคิดว่า damage ก็ไม่น่าเกลียดของสาย support น่าจะขึ้นหลัก3ล้านได้อยู่บ้างนะ ถ้าไปอัพ cri ก็คงจะดีครับ เพราะว่าโอกาสในการ cri จาก passive มันต้องทำเงื่อนไขไงต้องให้เราเลือดมากกว่า 80% เข้าไว้ก่อน มันก็มีโอกาสทำได้บ้างไม่ได้บ้างอะเนาะ อาจจะอัพแบบเบิ้ลนั่นเหมือนเดิมแต่ว่าอัพ critical เพิ่มมาหน่อยก็ได้นะฮะ จะได้พอตี cri ได้บ้าง damage ก็แรงเหมือนกัน2.7 ล้านนะเนี่ย บิว passive ไม่เต็มนะครับขาดแค่การตี1ครั้งเท่านั้นเอาเรื่องฮะ เบิ้ลเพิ่มไหมไม่มีเพิ่มว่ะ หวังเบิ้ลเพิ่มอยู่เพราะว่าผมอัพเบิ้ลนำไงอัพเบิ้ล20นู่นน่ะ ไม่เคยติดสัก turn เลยแม่งจะรั่วตายโอเค เมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะว่าถ้ามันได้เก็บ passive เต็มนี่ damage ขึ้นหลัก3ล้านได้นะเมื่อกี้ turn เมื่อกี้ตีขึ้นหลัก3ล้าน1ได้อยู่เหมือนกัน ใช้ได้นะฮะผมว่าโอเคอยู่มารอบนี้นะครับเราเก็บ passive เต็มที่แล้วแต่ปัญหาอย่างที่ผมบอกไปครับถ้าคุณไม่มี link skill share link cri หรือว่าไม่มี support ใน turn เนี่ยจะได้ไม้ตายยากมากนี่คือเวลาเราไม่ได้มีดาบูล่ามาช่วยวน sup หรือว่าช่วยลิงก์ให้นะครับดูดิ โคตรขาดแคลนลูกแก้ว โคตรหิวบอลน่ะ เก็บยังไงดีวะเนี่ยอย่างนี้เหรอ5ลูกได้ไหมเนี่ย5ได้อยู่เหมือนกันโอเคจัดไป5ลูกนะครับผม โอเค defense เท่าไหร่ defense 190,000ตั้งต้นแบบว่าไม่ได้ เรียกว่าไงไม่ได้มี sup มาคอยช่วยถ้ามี sup ก็น่า200,000ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้มีการที่ว่าแบบตีไม้ตายเสร็จแล้วถึกเนี่ยไม่มีนะฮะมีแค่จาก passive 3ครั้งแรกเท่านั้น พอเก็บ passive เต็มก็คือตีเสร็จก็ถึกเท่าเดิมในช่วงเริ่มต้นเลยดังนั้นนี่คือ 190,000 defense นี่คือค้างแค่นี้แล้วหยุดเลยนะ 190,000 defense ไม่มีหลบนะครับ มันไม่มีหลบอยู่ไหนมันเลยจะดูแบบสามารถเจ็บตัวได้ไงไม่มีหลบนี่เจ็บตัวได้นะครับดังนั้นผมจะใช้เทมผีไหมผีแล้วกันกันตายไว้ก่อนนะฮะ มันสามารถเจ็บตัวได้อะเป็นตัว sup ที่มี defense ตัวเลขพอโอเคนะหลัก 200,000 ได้แต่ว่าก็เจ็บตัวได้เช่นกัน damage ก็ถือว่าไม่แย่ครับ2.8 ล้าน3.1 ล้านอะไรเงี้ยได้อยู่เหมือนกันติดคีตายสวย ไม่เบิ้ลเลยว่ะไม่ยอมเบิ้ลให้เลยอะไปคูฮัง เบิ้ลหน่อยนะ turn หน้านะเบิ้ลหน่อยนะ turn หน้านะโอเคอย่างน้อยยังได้ลูกแก้วอยู่ว่าก็โอเคละมา เก็บลูกแก้ว ลูกแก้วแม่งโคตรเบลอเลยวะ ไม่ใช่ลูกแก้วหรอกไปคูฮังมันเบลอครับทำตำแหน่งแย่ครับจริงๆอ่ะเล่นปกติควรเล่นแบบนี้เว้ยนะแต่ว่าด้วยความที่เป็นคลิปรีวิวคลิป showcase เนี่ยเราต้องคอยให้ตัวหลักของเราในคลิปอ่ะอยู่ rotation หลักเพื่อทำการ test ต่อไปไงผมก็เลยจะจัดเป็น turn อย่างเงี้ยเนี่ย มันเลยเป็นอย่างนี้แต่ว่าถ้าผมเล่นจริงๆแล้วอ่ะก็จัดให้ไปคูฮังไปเล่นตำแหน่ง3คอยช่วยวน sup ไปเหมือนเดิมปกติไม่มีอะไรมากแล้วก็ให้ไอ้2คนแรกอ่ะคอยลิงก์ด้วยกันไปก็จบแล้วเห็นไหมก็ลงตัวแล้วแต่ว่ามันคือคลิป showcase <laughs> นะครับผมทำใจก่อนละกันโอเค มา แล้วดูดิผมก็ต้องเก็บบอลให้ไปควางได้ใช้นะไม่งั้นไม่ได้ฮะไม่ตายไม่ได้หรือว่าได้วะ ได้ไหมไม่ตายเดี๋ยวก่อน ได้ไหมไม่ตายได้ไหมได้ไหมถึงไหมถึงว่ะลูกแก้วลุงมาพอดีเป๊ะสวย จัดไปฮะ มาลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงรอบนี้190,000 defense เหมือนเดิมเนาะ ผมมองว่ามันก็โอเคนะมันก็เป็นตัวฟรีที่โอเคเพราะมันเป็นตัวฟรีเราฟาร์มฟรีได้เราอัพดาวลุงได้แบบฟรีๆเลยไง อย่างที่แน่ผมว่าด้าน damage อะดีกว่าตัวกาชาได้ซ้ำแบบหลัก2.8 ล้านได้ฮะ เกือบ3ล้านนะตัวฟรีนะตัว sup สายฟรีนะครับเนี่ยเบิ้ลเป็นไม้ตายเพิ่มก็ตี2.8 ล้านเช่นกันไม่แย่ดูดีอ่ะผมว่าดูดีอยู่เหมือนกัน ดูดีแต่สิ่งที่ตัวฟรีไปคูฮังมันแย่กว่าตัวกาชาที่ว่าเป็นข้อหลักๆเลยคือมันไม่มีการข้าม turn หรือว่าไม่มีหลบมาให้ถ้าไปคูฮังตัว strike ตัวเนี้ยมีหลบมาให้จะดีกว่านี้เยอะมากแบบมากเลยจะได้เป็นตัวละครสาย sup ที่ว่าเอาตัวรอดได้ด้วยอ่ะเพราะตอนเนี้ยมันขาดแค่การเอาตัวรอดที่ดีนะของตัวไปคูฮังตัว strike ตัวนี้ครับเพราะว่าทุกด้านนี่คือมันโอเคหมดแล้วด้านการทำจังหวะ stun debuff support เพื่อน damage ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วของตัวฟรีนะครับผม2.8 ล้าน3 ล้านอะไรเงี้ยโอเคแล้วนะครับมองจริงแล้วถือว่าโอเคแหละ ทีนี้มันเรื่องเหลือแค่แบบเรื่องของการป้องกันที่ดีอ่ะการเอาตัวรอดอ่ะ เพราะ defense มันก็แค่หลัก190,000 200,000ต้นๆนะครับมันยังน้อยไปในสมัยนี้ถ้า เล่นในด่านปกติโอเคแหละไหว chill พวกด่าน Radiant โกคูอย่างเงี้ยอาจต้องระวังหน่อยนะครับต้องดูด้วยว่าสถานการณ์เป็นยังไงต้องใช้ที่มันช่วยไหมจังหวะอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันยังคงต้องกังวลเรื่องการเอาตัวรอดอยู่ว่าจะรอดตายไหมในจังหวะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามันเอาความสามารถในการหลบเข้ามาให้กับไปโคฮังตัวฟรีอย่างเงี้ยจะถือว่าดีและ perfect มากเลย มันไม่มีหลบเฉยๆมันเลยดูแย่กว่าตัวกาชาแหละ เอาล่ะมา turn นี้นะครับเรากลับมาอีกครั้งกับตำแหน่งของ2คนนี้ระหว่างดาบูล่ากับไปโคฮังนะครับเนี่ยพอมายืนคู่กันแล้วคือชีวิตแม่งรุ่งโรจน์ขึ้นเยอะบอกเลยไม้ตายได้โคตรง่าย defense เด้งขึ้นกว่าเดิมด้วยครับจาก190,000เป็น220,000การว่าไปคูฮังนี่คือ defense มากสุดแล้วในตอนนี้นะครับใช้ได้ จัดมาดิเอาแบบเบิ่มๆนั่นน่ะมาดูว่า damage ใน turn นี้นะครับไปคูฮังของเราจะตีได้เท่าไหร่นะฮะ3.1 ล้านอะแหละเพราะว่า3.1 ล้านแหละผมว่านะ มาลองดู นะโอเค Turn นี้เรามีโอกาสในการคี 50% ด้วยนะครับเพราะว่าเราเลือดเต็ม 80% อยู่เหมือนกันเลือดมากกว่า 80% เนี่ยมีโอกาสคีให้ไปคูฮังได้ ดูว่าเป็นยังไงนะ ไป ลุย3,000,001 Hyper Tornado หัว ไปเลยหมุนติ้วพายุหมุน critical high chance ทำงานเบิ้ลธรรมดาเรียบร้อยจบเลย ติดหลบด้วยเป็นไงหลบจากอะไรหลบจากกระดานครับผมไม่ได้หลบจาก passive หรอกไม่ได้มีหลบจาก passive เลยหรอกผมใส่หลบให้มันเองเวล11ให้มันเผื่อมีโอกาสหลบบ้างประมาณ 10% เอาไว้เอาตัวรอดหน่อยนะครับผมก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปของไปคูฮังตัวฟรีจากด่าน Strike นะครับใครมีความรู้สึกความเห็นยังไงกันบ้างมาลองคอมเมนต์บอกกันได้คิดซะว่าเผื่อตอนไหนแบบใครมี2คนเนี่ยระหว่างตัวกาชากับตัวฟรีเนี่ยเผื่อใครแบบเบื่อหน้าตัวกาชาก็มาใช้ตัวฟรีบ้างก็ได้สลับกันก็ไม่เลวนะครับผมเปลี่ยนแอนิเมชันท่าไม้ตายบ้างนะครับเป็นไม้ตายแบบ Hyper Tornado บ้างดูเท่ดีนะ แอนิเมชันมันดูแหวกแนวดีมันดูไม่เหมือนใครอ่ะมันดูเท่เหมือนกันเพราะว่า Hyper Tornado ท่าเนี้ยไม่ได้อัปเกรดแอนิเมชันมานานแล้วนะพอเป็นตัว Strike ตัวฟรีนี่คืออัปเกรดแอนิเมชันขึ้นมาปุ๊บคือโอเคเลยดูลื่นหูลื่นตาแบบสุดๆนะครับก็โอเคคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บาย